กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาดูที่ดินแบ่งขายนะครับในใกล้ๆกับตัวอำเภอหนองฉางนะครับผมห่างจากตัวอำเภอหนองฉางเนี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเท่านั้นนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะฮะแบ่งขายนะฮะในราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนื้อที่เป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูกันโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงนี้กันเลยไปไปดูกัน สำหรับที่ดินแบ่งขายนะครับมีเนื้อที่จำนวน สิบ ไร่นะครับผมขายราคาเริ่มต้นนะครับผมไร่ละ สี่แสน บาทนะครับผมที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ขณะนี้นะฮะเป็นที่นานะครับผมและก็ยาวยันนู่นเลยนะครับผมในรูปแบบแปลงที่ผมวาดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ คือแบ่งขายต่อไร่นะฮะไร่ละ สี่แสน บาทนะครับผมสามารถที่จะโทรสอบถามเรื่องรายละเอียดที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง หก นะฮะจ่ามิตรอุทัยธานีนะครับผมโทรกันเข้ามาสอบถามเรื่องข้อมูลนะครับผมเอกสารสิทธิ์นะครับผมเพื่อที่จะไปดูพิจารณาในที่จะเข้ามาทำการซื้อนะครับหรือจะแบ่งแปลงขายหรือจะเหมาทั้งหมดนะครับเหมาหมดทั้งแปลงเลยก็ได้นะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับผมห่างจากเซเว่นนะฮะมีจะมีเซเว่นด้านหน้าของตัวไปหนองฉางบ้านไร่นะฮะมันจะมีทางไปหนองฉางบ้านไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วห่างจากโลตัสนะครับโลตัสหนองฉางเนี่ยอยู่ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับผมเอาที่แบบว่าเป็นแลนด์มาร์กนะฮะที่ใกล้ๆนะครับที่เราไปมาได้สะดวกหรือเป็นแลนด์มาร์คที่เราจะให้มองให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพชัดนะครับผมสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะทำบ้านนะครับบ้านจัดสรรก็ได้หรือไปทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับผมอยู่ใกล้แหล่งชุมชนอยู่ใกล้ตัวอำเภอหนองฉางอยู่อยู่ใกล้แห่งเอ้ยอยู่ใกล้ความเจริญนะครับผมและพื้นที่ตรงนี้นะครับมีรีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทใกล้ๆนะครับผม รีสอร์ทใกล้ๆก็มีนะครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูนะฮะโดยรอบๆแล้วกันนะฮะสลับเป็นภาพมุมสูงไปดูเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมจะรอเรือทำไมเนี่ยเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับในการตัดสินใจที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้นะฮะในราคาเริ่มต้นนะครับไร่ละ สี่แสนนะครับผมเริ่มต้นไร่ละ สี่แสน คือแบ่งขายนะครับแล้วก็ถ้าจะเหมาทั้งแปลงนี่ก็ลองโทรสอบถามคุยกับเจ้าของที่ดินอีกทีนึงว่าจะในราคาเท่าไหร่ต่อรองกันดูครับต่อรองกันดูได้นะครับนี่นะครับเป็นที่นานะครับเป็นที่นาคือตามโครงการตามโครงการเนี่ยก็คือจะเดินไฟนะฮะเดินไฟเข้ามาให้นะครับเดินไฟเดินสาธารณูปโภคมาให้กับทางแปลงทางตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะฮะที่ต้องการที่จะซื้อที่ดินตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะก็ด้านยาวไปถึงด้านหลังนะครับเดี๋ยวจากภาพมุมสูงเลยครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมตามนั้นเลยนะฮะเอาละครับเอามาถึงช่วงท้ายของ อี พี นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมขายที่ดินแบ่งขายนะครับผมแบ่งขายไร่ละ สี่แสน ถ้าจะเหมายกแปลงลองมาคุยสอบถามกันอีกราคาหนึ่งก็อยู่ที่การต่อรองการตกลงกันนะครับผมตามที่เบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ท่านผู้ชมดูดูณขณะนี้นะครับก็คือขึ้นตามที่ผมขึ้นให้ตามวิดีโอนะครับผมเบอร์โทรตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจกับที่ดินแปลงนี้นะครับแบ่งขายก็ได้หรือเหมายกแปลงก็ดีเช่นกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหรืออาจจะมี นะฮะสิ่งของดีๆ สิ่งของเด็ดๆนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมที่ผมได้ลงขายไปนะครับในอนาคตอาจจะลงขายสิ่งของที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็เป็นได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะมี เอฟ ซี นะฮะ มีส่งเสียงกริ้งกลางกันเข้ามานะครับผมก็ตามนั้นเลยนะ เอฟ ซี ผมนะฮะ ไปพื้นที่ไหนก็จะมีแต่ เอฟ ซี แบบนี้มาคอยต้อนรับตลอดเลยฮะส่งเสียงกริ๊งกรีดกราดนะฮะเสียงเสียงกรีดกราดนี่ฮะได้ยินเสียงไหมฮะนั่นแหละคือ เอฟ ซี ผมเลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ